ไหวไหมพ่อ
ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวพ่อก็หายแล้ว ยังไหว
ไปโรงพยาบาลดีกว่าไหม
ไม่เป็นไร เราไม่มีตังค์ จำพังเก็บขยะขาย ก็ไม่มีใครอยากจะคบเราแล้ว
เอางี้พ่อ ยังไงอ่ะหนูก็จะต้องพาพ่อไปหาหมอให้ได้ หนูจะลองหาวิธีของตังจากญาติๆดู ลุง ลุง
เอา เดี๋ยวลองพิมพ์เลยลูก
คือว่าหนูขอตังค์หน่อยได้ไหมคะ พอดีว่าพ่อหนูไม่สบายอะค่ะ
โอ้โหแล้วหนูจะเอาตังค์กับลุงตอนนี้เหรอ ลุงกำลังช็อตเลยเดี๋ยวแม่จะเก็บไม้เก่าไปขายเนี่ย แล้วหนูมีที่อื่นก่อนป่ะลูก
ไม่มีค่ะหนูไปหมดทุกหลังแล้วอะ
โอ้ตาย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  ลุงว่าให้หนูไปหาที่อื่นก่อนลูกแล้วไม่มีจริงๆเดี๋ยวลุงจะโทรบอกนะเดี๋ยวลุงจะคอยช่วยที่หลังอีก
ลุงคะแต่ว่า พ่อหนูไอไม่หยุดเลยอะ
เออลุงไม่มีลุงช่วยไม่ได้ลูกเอ้ยไปหาที่ใครญาติเรามีตั้งหลายคนนี่ลูกไปดูก่อนไป
ลุงหนูขอร้องอะ พ่อหนูไม่สบายจริงๆอะเดี๋ยวหนูเอามาคืนนะคะหนูจะพาพ่อไปหาหมออะ
โอ้ ยน้องพิมพ์เอ้ยลุงบอกลุงไม่มีตอนนี้ ถ้ามีลุงช่วยไปแล้ว นะเดี๋ยวดูไปหาที่อื่นก่อนลูกไป เดี๋ยวไงลุงโทรหาทีหลังไปเดี๋ยวลุงช่วยทีหลัง ไป
หนูเป็นไรลูก
คือว่า หนูไปหาญาติๆมาแล้วพ่อหนูไม่สบายค่ะแล้วทีนี้หนูก็ไปขอเงินจากญาติๆไม่มีใครให้หนูสักคนเลยค่ะ
หนูเอ้ยพอดีพี่ก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันพี่ก็มีอยู่แค่นี้แหละ เดี๋ยวเราแบ่งๆกันไปนะลูกเนาะเนาะเจ๊มาอยู่100แล้วแบ่งกันสักคนละ50 บาท พาพ่อไปหาหมอโอ้ยดูสิเนี่ยมันยังหยิบไม่ได้เลยเหรียญ เอาลูกอ่ะ จ้ะแบ่งกันนะลูกนะพาพ่อไปหาหมอนะ
พี่หนูขอบคุณมากๆนะคะ ทำไมพี่ใจดีอย่างนี้เนี่ย พี่ห
ไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่วยๆกันไปเนาะ
นูขอบคุณพี่มากเลยนะคะ
จ้าจ้ะไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
พี่ใจดีจัง หนูจะไม่ลืมบุญคุณพี่ครั้งนี้เลยค่ะ
จ้ะไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรรักษาพ่อให้หายนะ
ขอบคุณจริงๆนะคะพี่
จ้าจ้า จ้า ไปลูกไป จ้า
ขอบคุณนะคะ
จ้า
พ่อ พ่อได้ไปหาหมอแล้ว
เย็นชื่นใจ โอ้ น่าสนว่ะ เดี๋ยวสิน้องสาว จะรีบไปไหนครับ คุยกันก่อนสิ
คุณเป็นใครอ่ะ อย่ามายุ่งกับฉันนะ
เดี๋ยว จะเล่นตัวไปหน่อยเลย อะไรอ่ะอยู่ในมืออ่ะไหนเอามาดูดิ มาดูก่อน
ปล่อยอีนะ
ไอ้มาดูดี
โอ้ เงินแค่นี้นะทำเป็นห่วง
ก็ฉันจะพาพ่อไปหาหมอ
เงินแค่นี้นะจะพาพ่อไปหาหมอ
พี่ให้1,500เอาไหม คืนนี้ไปอยู่กับพี่ทั้งคืนเลย
ไอ้บ้า อย่ามายุ่งกับฉันนะ
เล่นตัวดีนักนะแก
โอ๊ย อย่า
ไป
สวัสดีจ้า พอดีพี่มาเดินหาสมัครงานพอมีงานให้พี่ทำบ้างไหม
อ้าว นี่ พี่ จำหนูได้ไหมคะ เราเคยเจอกันไง
โอ้ยทำไมตอนนี้หนูดูดีจังเลยลูก ดูสวยขึ้น
ขอบคุณนะคะ
อย่าบอกนะว่าที่นี่เป็นรีสอร์ทของเรา
ใช่ค่ะ เรื่องมันยาวอะค่ะ พอดีว่าคุณพ่อเพิ่งแบ่งมรดกอะค่ะ
จ้ะดีแล้วลูกรวยขึ้น
ตอนเนี้ยพิมพ์กำลังรับพนักงานอยู่พอดีเลยค่ะ ไม่ทราบว่าพี่พอจะมาเป็นผู้จัดการให้พิมพ์ได้ไหมคะ
อุ้ยตาย ผู้จัดการเลยเหรอคะ แล้วพี่จะทำได้ไหมคะพี่เรียนมาน้อย
ไม่เป็นไรเลยค่ะ สำหรับตำแหน่งเนี้ย พิมพ์ไม่ได้ขอให้พี่มีความรู้มากซะหน่อย อีกอย่างพิมพ์เชื่อว่าพี่ทำได้ค่ะ เพราะคนที่จะมาเป็นผู้จัดการเนี่ยต้องเป็นคนดี แล้วพี่ก็เป็นคนดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อุ๊ยพี่ไม่ต้องไหว้หนูค่ะ เอิม
นะคะ
ว่าแต่ พี่สะดวกที่จะทำงานที่นี่พรุ่งนี้เลยไหมคะ
พรุ่งนี้เลยเหรอคะ อ๋อ
เอ้าเจ๊สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่ผมโทรมาสมัครงานเป็นผู้ช่วยผู้จัดการนะครับ
อ๋อที่โทรมานะ
ใช่ครับ ผมว่า ผมคุ้นๆหน้าเจนะครับ ว่าแต่พวกผมต้องทำอะไรบ้างครับ
พวกเราเนี่ยทำให้พวกนี้ได้ไหมช่วยทำให้พวกนี้
อืมได้ครับ
เพราะว่ารอคนงานไงคนงานยังไม่มากัน
อือฮึ
อันนี้เราก็ต้องมาช่วยกันก่อนทำความสะอาดอะไรพวกนี้แหละไหวกันอยู่เนาะ
ได้ครับผม
นั่นแหละ
แค่นี้สบายอยู่แล้ว
ช่วยกันไปก่อนเนาะ นี่เนาะช่วยกันทำเนี่ยเนาะ
ครับครับ
ทำไมหน้าคุ้นๆวะ
ครับ
อ๋อจำได้แล้ว
พอทำได้
คู่อริเรานี่เอง อ๋อวันนี้แต่งตัวซะสวยเลย เจอโจทย์เก่าแล้ววะ มีอะไรสนุกสนุกทำอีกแล้วเรา งั้นไปกันเจ๊ครับ
ฮะจะไปไหนกัน
พวกผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
ครับ
แป๊บนึงครับ
ท้อง
เหรอ
ครับ เดี๋ยวก่อนน้องสาวว่าไงจ๊ะโอ้แต่งตัวซะสวยเลยนะวันนี้
เรารู้จักกันเหรอคะ
ห่างกันแค่ปีสองปีทำเป็นจำไม่ได้ แล้วเอาชุดใครมาใส่เนี่ย รองเท้าก็ แพง ว่าแต่ วันนี้น้องสาวว่างไหมจ๊ะ วันนี้พี่เพิ่งได้งานใหม่เดี๋ยวพี่พาไปเลี้ยง ไปกับพี่นะ
คุณ มันจะดีเหรอคะ
ทำไมจะไม่ดีอะเจ๊คนรักเก่าเขาเจอกันมันก็ต้องมีแต่เรื่องดีๆที
อันนี้คืออนาคตของคุณเลยนะคะ
ก็นี่แหละอนาคตของผมนี่ไง อนาคตของผม
แน่ใจนะคะ
<laughs> ที่สุดเจ๊ จริง
ถ้าไม่เป็นการเสียเวลา พวกคุณเชิญไปทำงานของพวกคุณได้แล้วค่ะ ฉันก็มีธุระเหมือนกัน
เดี๋ยวก่อน
ทำอะไรของคุณอะ
เอ้าก็งานของคนสวยก็อยู่นี่ไงจ๊ะ
คุณมันจะเกินไปแล้วนะ
เจ๊อยู่เฉยๆเดี๋ยวผมจัดการเองเจ๊อยู่เฉยๆ ว่าไงจ๊ะ
จริงๆเนี่ยฉันก็ไม่ได้ยุ่งหรอกนะ แต่ถ้าอยากยุ่ง ฉันก็จะยุ่งให้ แล้วไอ้งานที่จะมาทำวันเนี้ย ไม่ต้องทำละ เพราะฉันไล่คุณออก
ไล่ออก <laughs> แล้วคุณคิดว่าคุณเป็นใครเป็นเจ้าของที่นี่ไงจะไล่ผมออกอะ เจ๊ผมบอกว่าเจ๊อยู่เฉยๆเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวผมจัดการเองเจ๊ไม่ต้องยุ่ง
ได้ฉันจะไม่ยุ่งกับคุณแล้วนะ
เออโอเคไป
มีอะไรอีกไหมครับ ที่จะให้พวกเราทำ
เดี๋ยวต้องดูทีหลังว่ามันต่อเติมอย่างมั่ง มีอะไรกัน
อ้าว มาพอดีเลยพ่อ
พ่อเหรอ สวัสดีครับคุณพ่อ
ครับ
ยังไม่เลิกเล่นอีก เชิญไสหัวออกไปจากรีสอร์ทฉันได้ละเจ๊เอาพวกมันออกไป
ได้ค่ะ
คืออะไรอ่ะ
เธอคือคุณหนูเจ้าของรีสอร์ทที่นี่
ฮะ เจ๊พูดความจริงเหรอ
ฉันบอกคุณแล้วไง
คุณหนูครับ คุณผมขอโทษนะครับ ให้โอกาสพวกผมนะครับ
ครับ
พวกผมเพิ่งได้ทำงานใหม่ครับ ให้โอกาสพวกผมนะครับ
ได้ ฉันจะให้โอกาสพวกนาย ธนัทมาหาพี่หน่อยสิ
มีอะไรเหรอพี่พิมพ์
พกตังมาไหมอ่ะ
มีอยู่ 2,000 เอง
งั้นพี่ขอยืมก่อน
ทำไมเหรอ
เธอน่ะ
โอเคครับ
พี่คืน ขอบคุณนะ เมื่อก่อนเนี้ย ฉันจำได้นะว่า พวกนาย ไม่เคยให้โอกาสฉัน แต่วันนี้ ฉันจะให้โอกาสพวกนาย เอาเงินไป แล้วไปแบ่งกันนะ 2,000
เอาวะ กำขี้ดีกว่ากำตด
อุ้ยมือไม่มีแรงอ่ะ
อุ้ย คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย
เฮ้ยพวกมึงอ่ะเงินก็ได้แล้วอ่ะใส่หัวอย่างที่ตอบมาได้แล้วไป ยุ่งกับคุณเลยกูไปกลับได้แล้วพวกมึงอ่ะกลับไปเลยอย่าให้เห็นหน้าฉันนะ กลับเลย
มันเกิดอะไรขึ้นลูก
ไม่มีอะไรอ่ะพ่อแค่โจทย์เก่าอ่ะ วันนี้สบายใจแล้ว เจ๊ วันนี้ปิดรีสอร์ทหนูจะเลี้ยงหมูกระทะ
จริงเลยคะคุณหนู